งานเก่าบล็อกคีเพิ่งว่างเอามารีวิวกับ Evangelion 02 ของเราก็จะเป็นตัวที่ออกช่วงแรกนะ ก็จะมี part หัวไหล่แบบพิเศษมาให้เป็น S Type เท่ากับว่าในกล่องเนี้ยเราจะได้ตัวหัวไหล่ทั้งหมด 3 แบบนะ อันนี้แบบธรรมดาแบบที่มี Progressive Knife แล้วก็แบบ S Type อาวุธที่มีมาให้ก็ถือว่าครบอยู่นะ
อาวุธ
มี Parade Rifle หอกสายฟ้าสามารถกางได้นะ แบบนี้และก็มีหน้าไม้คลื่นแม่เหล็กมาให้ด้วยนะ
เท่เลย
เป็นอาวุธของเจ้า 02 ของที่เหลือก็จะคล้ายๆกับตัว 01 เลยนะ มี Entry Plug Progressive Knife อะไรและตัวฐานปล่อยก็มีมาให้เหมือนเดิมบอกเลยว่าคุ้มจัดๆชุดตัว body น่าจะคล้ายๆ
ประมาณเนี้ย นี่
01 นะ แต่ว่าปั้นหัวมาได้ค่อนข้างสวย จุดขยับดีเหมือนเดิมจัดท่าจัดทางได้สนุกเหมือนเดิมนะ
ก็คือยัง
ความแข็งแรงถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนี่ยกางแขนไม่มีงอไม่มีโยก ไม่มีหลวมโคตรดีด้วยความที่เขาให้อาวุธมาหลากหลายแบบนะ
และ
ก็จัดท่าได้ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวแบบ pose ได้หลายอย่าง เราว่าจะเบิ้ลอีกตัวหนึ่งนะ มาใส่แบบเป็นชุดธรรมดา เพราะว่าตัวนี้เป็น S Type แล้วใครแฟนอีวาก็อย่าลืมไปหาตามกันนะ
ใคร